ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็อยากจะเห็นนะครับสำหรับสายนินจาเจ้าปลอกแขนเนี่ย skill หน้าตามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อยากจะประกอบการตัดสินใจว่าเออมันดีไหมนะครับ ความเห็นเป็นยังไงสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็จะมารีวิว skill ต่างๆ ของสายนี้ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากเลื่อนลงไปกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับ ต้องฟังทางนี้เลยนะครับ ร้านนี้เลย Pay to Win Top Up นะครับ ราคาถูกปลอดภัย และเติมง่ายมากๆ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นนะ ทางร้านเนี่ยก็มีเกมให้เราเลือกเติมมากมายเลยนะครับ เล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็ลองมาเลือกกันตรงนี้ได้เลยนะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์และก็กรอกโค้ด โอ เอ็น เอส แซด ได้นะครับ ก็ใครที่กรอกให้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าแพ็คเนี่ยมีอะไรให้เราเลือกเติมบ้างนี่เนี่ยครับแพ็คในเกมเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ อย่างสมมติว่าผมจะเติม อาร์ เอ็ม Classic เนี่ยครับก็จะมีแพ็คให้เราเลือกสรรจุใจเลยนะ อย่างสมมติว่าผมจะเติมสามล้านนะครับ นี่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะทุกคนนะครับ เราก็สามารถกรอกโค้ดนี้ได้เลยนะครับ โอ เอ็น เอส แซด นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับ แล้วก็สามารถเติมได้เลยเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นครับ แล้วก็กดซื้อทันทีนะครับ ทุกคนปุ๊บมันก็จะขึ้นยอดมาให้ครบแบบนี้เลย แล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะเติมเงินเนี่ยสามารถเติมได้เลยนะโอเคนะครับ ในสายนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นอีกหนึ่งสายนะครับที่คนนะครับนิยมเล่นมากๆนะครับ ด้วยความที่มันตีไกลนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าถึงตัวมอนนะครับ แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับของที่เราใส่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะบอกว่า skill มันโหดอะไรอย่างนั้นนะไม่ได้นะครับทุกคนมันอยู่กับของไม่ว่าจะเป็นพวกชุดอาวุธต่างๆนะครับ มีผลหมดเลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับ status ที่มันจะต้องอัพเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะลง Dex สาม Con หนึ่งกัน บางคนเนี่ยก็เลือกลงตามอิสระนะครับ ก็ไม่ได้มีข้อผูกมัดตายตัวนะว่าเออจะต้องลงแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะเก่งอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ลง Dex นะครับลง Dex Con เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Dex จะลงเยอะมากๆ แล้วก็ Con ลงนิดหน่อยนะครับอ่ะจบเรื่องของ status ไปนะครับ เรามาดูในส่วนของ skill กันดีกว่านะครับ skill เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับว่าเราจะอัพสองอันนี้ให้ครบก่อนนะ แล้วก็มาดู skill ขั้นที่หนึ่งเนี่ยจะมีวิชาแพร่พิษเนี่ยไอ้ตรงแพร่พิษเนี่ยมันเป็นข้อดียังไงก็ดีสำหรับสาย พี วี พี นะครับ แนะนำว่าควรอัพนะ แล้วก็วิชาสลายพิษนะครับ หรือว่าก็จะเป็นวิชาเงามายา แล้วก็ตามด้วยร่างทองทะยานนะครับ ส่วนที่เราจะต้องอัพเนี่ยมันจะมีไม่กี่ skill นะครับสำหรับหน้านี้ เราไปดูอาวุธลับกันก่อนแล้วกัน อาวุธลับนะครับก็จะมีนี่ครับดาวกระจายนะครับ อาวุธลับซ่อนเร้น นี่นะครับโจมตีทะลุทะลวงอยู่ที่อยู่ด้านหน้านะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ดี แล้วก็อาวุธลับคู่นะครับสามารถโจมตีศัตรูตนเดียวได้ถึง สอง ครั้งเลยนะครับ แล้วก็อัศนีเมคานะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง มาเราผ่านตรงนี้ไปก่อนฝ่ายนะครับเหมือนเดิมครับอัพ skill กระโดด สอง ชั้น และก็ไปดูในขั้นที่ สอง หรือว่าคลาสสองนะครับ ต่อมานะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีวิชาทั้งหมดที่เราจะต้องจำเป็นต้องใช้เนี่ยก็อยู่ประมาณสามอันนะครับสองอันนี้เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ วิชาทะลวงกระดูกนะครับแน่นอนครับว่ามันจะเพิ่ม เอ ที เค ให้เรานะครับ ต่อมานะเป็นวิชาสะท้อนเงาดำนะครับ ก็จะเป็นการสะท้อน damage กลับไปให้ผู้ต่อสู้นะครับ และต่อมานะครับวิชามารลวงใจก็คือแยกตัวออกมานะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยมันจะเบานะครับ ไม่ได้แรงมากนะครับ ต่อมา จะเป็นในส่วนของนี่ครับคลาสสองอาวุธลับอหังการนะครับของเลเวลสี่สิบแล้วก็ระเบิดสังหารอาวุธลับไร้ขอบเขต แล้วก็คลื่นพลังมรณะนะครับ มีอะไรบ้างมา อันนี้นะครับเราจะปล่อยนะครับอาวุธไปทั้งหมด หก ตัว หก ชิ้นนะครับรอบตัวละครเรา อันนี้ก็จะเป็นระเบิดสังหารนะครับที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับอาวุธลับไร้เขต ก็จะเป็นการปลดปราณอาวุธทั้งหมดที่อยู่รุนแรงนะฮะแล้วก็ทะลวงลึกถึงทุกสิ่งก็น่าจะประมาณว่าคล้ายๆเจาะเกราะมะอ่าแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นคลื่นพลังมรณะนะทุกคนมีโอกาส สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะติดสถานะสับสนนะครับถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพ status อัพ skill สักครู่นะครับ skill นี้เนี่ยเราควรที่จะต้องอัพให้เต็มเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ย หลบหลีกนะครับโดนศัตรูตีได้น้อยลงนะครับบางทีตีสิบครั้งโดนสิบครั้งใช่ไหมถ้ายังไม่ได้มี skill นี้ถ้าอัพไปแล้วเนี่ยอาจจะตีสิบครั้งโดนแปดครั้งก็ได้อันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเราจะต้องไปอัพในส่วนของอาวุธลับตรงนี้ก็จะอัพพวกนี้แหละนะครับตอนนี้แต้มที่เรา ต้องการเนี่ยขาดอีกสิบแต้มเพื่อจะไปอัพในส่วนของคลาสต่อไปได้ใช่ไหมเราจะมาลงตรงนี้ครับผมจะมาลงใน skill พิษนะทุกคน อ่าเอาแค่เลเวลหนึ่งพอนะครับแล้วก็ skill หายตัวตรงนี้นะครับก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย wind walk แล้วก็วิ่งหาได้แต่แน่นอนครับว่าเราอาจจะมาลงตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะนี่พวกนี้ อืมพอดีเป๊ะนะครับและก็มาอัพในส่วนของคลาสที่สองเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้นะทุกคน เราจะเหลือแต้มอีกประมาณนั้นแต่ว่าเราเอามาลงตรงนี้ครับ เราจะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวเราแล้วก็เพิ่มสะท้อนให้กับตัวเรานะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยผมจะไม่อัพนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะไปลงในส่วนของพวกนี้ ตรงนี้เนี่ยจะอัพสะท้อนเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้นะครับยิ่ง อัพเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งสะท้อนได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับใน พี วี พี อ่ะผมก็จะอัพแบบนี้ นะครับแล้วก็มาอาวุธลับก็จะอัพอันนี้สามอันนี้สาม ซึ่ง damage ของสอง skill นี้เนี่ยแรงนะครับทุกคน ประมาณนี้อ่ะโอเคผมจะอัพแบบนี้แหละ นะครับมาเรามาเรียง skill กันก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปทดสอบ ให้เห็นเห็นนะครับผมจะเลือกจาก skill คลาสหนึ่งก่อนแล้วกัน แค่พิษ แบบนี้อันนี้ Wind Walk ไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ร่างทองไว้ตรงนี้ โอเคแล้วก็ skill นี้นะครับก็จะอัพในส่วนของอันนี้เข้าไปเข้าไปเข้าไป และก็คลาสที่สอง ก็จะอัพ ตัวนี้เข้าเป็นตัวนี้แล้วก็อันนี้เป็นอันนี้นะครับ อาวุธลับนี่หนึ่งสองสามและสี่โอเคทุกคนมาเรามาดูหน้าตาของ skill กันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอพื้นที่ว่างๆหน่อย เอาตรงนี้แล้วกัน มาเริ่มกันที่ skill คลาสที่หนึ่งก่อนนะครับ skill คลาสที่หนึ่งจะเป็นพิษแบบนี้ ปาไปก็จะติดพิษนะครับแบบนั้นเลย แบบที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ อืม อืมโอเค และ skill ต่อมานะครับก็จะเป็น skill แบบนี้ ฟึบฟึบ มันจะทะลุไปโดนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหลังนะครับ อ่าเห็นปะทุกคนและ skill ต่อมานะครับก็จะเป็น skill นี้ อือหือ อ่าและ skill ต่อมานะทุกคนจะเป็น skill ของคลาสหนึ่งอยู่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับและ skill ต่อไปนะครับก็จะเป็นของคลาสที่สองแล้วนะทุกคนก็จะมีอาวุธลับ ห่างการระเบิดสังหารอาวุธลับไร้ขอบเขตคลื่นพลังมรณะนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเราเริ่มจาก skill นี้ก่อนนะกันนะ ไปยืนกลางวงปุ๊บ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 อ่าแล้วก็ตามด้วย skill นี้ระเบิดนะครับ แล้วก็ skill ม่วงนี้นะครับอืม โอ้ปล่อยผิดด้าน อือ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill นะเดี๋ยวผมจะปล่อย auto ดูนะครับว่ามันจะเก่งขนาดไหน อือหือ วิมันก็ใช้ได้อยู่นะทำเป็นเล่นไป ดูดิ มันไวมากเลย อ่ะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ทั้งหมดของนินจาสายปลอกแขนฝ่ายอธรรมนะครับทุกคนถ้าเกิดใครอยากดูอันอื่นอีกเนี่ยก็น่าจะต้องรอตอนเปิดแล้วนะเพราะว่าผมเล่นไม่ทันแล้วนะครับคือแบบปั้นมาสามตัว สามสี่ ตัวแล้วไม่ไหวจริงๆทุกคนโอเคก่อนจากกันในคลิปนี้เนี่ยฝากเรื่องไปกดไลค์นะครับ Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนและเดี๋ยวเจอกันอีกทีน่าจะเป็นตอนเปิดเลยนะครับสำหรับ Ghost Online เพราะฉะนั้นเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนด้วยการกดไลค์กด Subscribe นะครับ ไปละ